สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ดิฉันดารุณีสิงหารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณธนพลบำรุงพงศ์นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ TISCO นะคะ สวัสดีค่ะพี่เต้
ครับ สวัสดีครับคุณบี
ค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองตลาด TFEX นะคะ พี่เต้คะช่วยอัปเดตมุมมองตลาด TFEX หน่อยค่ะ ก็คือหลังจากที่เฟดเนี่ยส่งสัญญาณผ่อนผันการเร่งขึ้นดอกเบี้ยค่ะ
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างพี่เต้มีมุมมองไงคะ
นะครับ ก็สำหรับในส่วนของเฟดนะครับ ก็ต้องบอกว่าการที่จะขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point เนี่ย มันก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดไว้นะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การที่เขาบอกว่าเขาแบบมีมุมมองที่ soft ลงจากก่อนหน้าเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเรียกว่าทำให้ตลาดเนี่ยตอบรับในเชิงบวกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขายังมีเกริ่นอยู่นะว่าการคงดอกเบี้ยระดับสูงเนี่ยคงต้องอยู่ในเรียกระยะเวลานาน การชะลอการลดดอกเบี้ยเนี่ยคงยังไม่รีบมานะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดหุ้นตอบรับในเชิงบวกนะฮะ
ค่ะ
บวกกันตลาดละ 2-3% ทั้งนั้นเลยนะเมื่อคืน
ค่ะ
นั่นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างดีครับผม
ค่ะ และทางฝั่งกนง.ล่ะคะ มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยค่ะ 0.25% ค่ะ พี่เต้มองว่ายังไงคะ
นะครับสำหรับฝั่งไทยนะนี่ก็ประชุมกันไปเมื่อวานนะ 0.25% ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างเอกฉันท์นะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นตามที่ทิสโก้คาดเหมือนกันนะ 0.25 แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราก็มองว่าขึ้นอีก 3 ครั้งนะฮะ เป็นปลายทางอยู่ที่ 2% แต่ถามว่าตลาดมองเท่าไหร่มองที่ว่าเป็น 1.75 หรือ 2.25 ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ถามว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีปัจจัยบวกรออยู่นะจากการเปิดประเทศ
ค่ะ
โดยเฉพาะของจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะมีความวุ่นวายเข้ามานะว่า มีการประท้วงในหลายมณฑลนะครับ เรื่องที่ว่าโควิดล็อกดาวน์โควิด zero เนี่ยเข้มงวดเกินไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมองได้ทั้งสองมุมนะ มองในแง่แบบลบก็คือเอ้ยรัฐบาลจีนเริ่มควบคุมไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดมองในเชิงบวกกลายเป็นว่ารัฐบาลจีนเนี่ยคงต้องรีบเหมือนผ่อนคลาย
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยการเปิดประเทศก็น่าจะเร็วขึ้นนะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกประเทศไทยเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่พึ่งพาการบริโภคของนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะนะ
ค่ะ
จริงๆหลายประเทศเลยพึ่งพานักท่องเที่ยวชาวจีน ถ้าเปิดประเทศได้เนี่ย การเติบโตของเศรษฐกิจจะเริ่มกลับมาได้นะครับ
ค่ะ
นะแต่ทีนี้พอเรามามองในเชิงของตัวดอกเบี้ยนะครับ ตัวของ bond yield เนี่ย ถ้าเกิดมองในระดับโลกนะ เดี๋ยวขอเป็นสไลด์ถัดมาเลย นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ bond yield โลกเนี่ยมันกลับมาเป็น invert แล้วนะ ตอนแรกเนี่ยมันเข้าของฝั่งพวกสหรัฐนะ
ค่ะ
invert เนี่ยก็คือการที่ bond yield ระยะยาว นะครับ ให้ดอกเบี้ยน้อยกว่าบอลระยะสั้นนะ ซึ่งตรงนี้มันผิดปกติปกติกลายเป็นเราลงทุนซื้อตัวนานๆเนี่ยมันควรจะมีผลตอบแทนที่ดีกว่า ตรงนี้กลายเป็นคนกังวลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลามมาถึงเป็นระดับโลกแล้วนะ ก็ค่อนข้างส่งสัญญาณชัดเจนว่า นักลงทุนมองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยโอกาส recession ค่อนข้างสูงนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับตัวเลขการส่งออกของไทยนะครับนะ ส่งออกของไทยเดือนตุลาคมนะครับ ก็กลับมาหดตัวลงนะ ลบ 4.4% year on year นะเทียบกับปีก่อนนะฮะเป็นคอยสไลด์หน้าถัดมาเลย นะ ก็จะว่าหดตัวลงเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งกลุ่มของพวกสินค้าเกษตรนะครับสินค้าอุตสาหกรรม รวมถึงการนำเข้าสินค้าทุนเนี่ยก็หดลงด้วยนะ ก็ค่อนข้างสัญญาชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ย demand โลกเนี่ยเริ่มแผ่วลงแล้ว ดังนั้นปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็ยังมีเป็นความเสี่ยงอยู่
ค่ะ ก็ค่ะพี่เต้คะ ปัจจัยเชิงบวกนี้แล้วมองตลาด SET 50 Future อย่างเงี้ยค่ะว่ายังไงคะ
นะครับสำหรับตัว Set 50 Future นะต้องบอกว่าตลาดไทยตอนนี้เนี่ยเป็นเรียกสัญญาณค่อนข้างดีนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่แถวบริเวณ 990 เกือบจะ1,000 จุดนะครับผมก็มองแนวต้านแรกเนี่ย 1,006 จุดก็คือไฮเดิมของรอบที่แล้วนะที่ตีเส้นไว้ในนั้น แต่ถามว่าถ้าเกิดเบรกจุดนี้ได้ป้ายต่อไปที่เราให้คือ 1,030 จุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จุด stop loss เนี่ยถ้ามันผิดทางนะก็มอง 976 980 ถามว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ตลาดอาจจะกลับมาเป็นขาลงได้
ค่ะ
ก็คงไม่พ้นเรื่องข่าวล่าสุดที่ออกมานะเรื่องการเก็บภาษีการซื้อขายหุ้น
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้คงต้องรอดูรายละเอียดอย่างชัดๆก่อนนะครับว่าจะยังไงจะเริ่มใช้จริงปีหน้าเลยไหมตามที่เกริ่นไว้
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะต่อไปค่ะเป็นตัว SSF Future ค่ะวันนี้พี่เต้เลือกไว้กี่ตัวคะ
นะฮะสำหรับตัว Single Stock Future นะครับก็จะเป็นอัปเดตจากคราวก่อนนะที่เราเจอกันไว้ ก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวของสผ.เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็อยู่บริเวณ183แล้วก็อยู่บริเวณ187แต่ถามว่าวิวเราเป็นยังไงนะก็แต่ก็ยังเป็นวิวเดิมอยู่นะฮะ ถ้าใครมีอยู่เนี่ยเรามองที่บริเวณ189 190เนี่ยเป็นจังหวะขาย short ปิดสัญญานะใครยัง long ไว้ นะครับส่วนถ้าเกิดจะกลับไปเล่นรอบใหม่เล่นที่ไหนนะฮะรอตกไปบริเวณ177ก่อน
ค่ะ
บริเวณจุดแนวรับแถวนั้นนะฮะแล้วค่อยเริ่มเปิดสัญญารอบใหม่
ค่ะไปที่ตัวถัดไปได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ
อีกอันนึงฮะตัว BDMS เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันไปชนแนวต้านแล้วก็ตกลงมานะตามที่เรามองกันไว้ตอนสัปดาห์ก่อน ตอนนี้เนี่ยก็อยู่บริเวณที่29ต้นๆนะครับ ถามว่าแนวต้านรอบก่อนมันขึ้นไปเท่าไหร่นะก็บริเวณ32เรามองว่าบริเวณสัก32เนี่ย 31.5 ขึ้นไปเนี่ยเป็นจุดที่น่า take profit นะครับ ถามว่าตอนนี้จะรอเปิดลองที่แถวไหนดีนะ เราก็มองจุดแรกเนี่ยที่บริเวณ 29.1 นะฮะถ้าสำหรับใครรีบร้อนหน่อยแต่ถ้าใครรอได้เนี่ย บริเวณ 28.5 28 กลางๆเนี่ยมีจุดหนึ่งให้เปิดได้นะฮะ ก็แน่นอนเปิดตรงนั้นแล้วก็เป้าหมายเราคือบริเวณ 31.5 ขึ้นไปนะฮะ
ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับตัว SSF Future ค่ะต่อไปเป็นตัวทองคำค่ะค่ะหลังจากที่ทองคำดีดตัวขึ้นเนี่ยค่ะหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการแบบว่าชะลอปรับขึ้นดอกเบี้ยค่ะพี่เต้มองตัวนี้ว่ายังไงคะ
นะฮะก็เรียกโดยปกติธรรมชาติของทองนะพอมีเงินเฟ้อนิดๆเนี่ยทองจะค่อนข้างมีผลตอบแทนที่ดีนะฮะซึ่งตอนนี้เงินเฟ้อเองก็เริ่มเรียกว่าเริ่มนิ่งๆแล้วนะตัวราคาทองก็เลยเริ่มดีดตัวขึ้นมานะครับ ถามว่าทองคำเนี่ยเรามองเป้าเท่าไหร่นะ ก็เป้าแบบ สั้นๆนะสั้นๆที่เราให้เนี่ยคือ1810นะครับก็น่าเห็นภายในเดือนธันวาเนี่ยอาจจะได้เห็น
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าเกิดไปถึงต้นปีหน้าเนี่ยต้นปีหน้าว่ามีโอกาสลุ้นไปได้ถึง 1,880 นะครับแนวรับรอบนี้เนี่ยเราให้ที่ 1730 นะไม่น่ามาหลุดได้
ค่ะ แล้วตัว stop loss ล่ะคะ
Stop loss เนี่ยก็คือผมมองจุดแรกเลยนะ 1730 ไม่น่าหลุด
ค่ะ ไม่น่าหลุด
แต่ถ้าหากหลุดเนี่ยแนวต่อมานะก็คือบริเวณ 1,700 ถ้วน
ค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นตัวของดอลลาร์นะคะ
นะครับแล้วค่าเงินดอลลาร์ต้องบอกว่าช่วงนี้เงินบาทแข็งโป๊กเลยนะ
เต ค่ะ
เขาเรียกอยู่ดีๆกลับมา35นะอาทิตย์ก่อนเรายังดูกันอยู่ที่แบบ36 36.5 อยู่เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นเร็วมากนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าเป้าอยู่เท่าไหร่ต้องว่าบริเวณ35 34.9 เนี่ย ก็เป็นตัวแนวรับของเราแล้วนะ ถ้าเกิดหลุดจุดนี้ไปได้เนี่ยมันจะลงไปได้แบบไกลเลย แบบจุดต่อไปคือ 34.5 แล้วก็ 34 ถ้วน
อืม ค่ะ
นะครับจาก 34.9 แนวต้านเนี่ยก็ปรับลดลงมานะเป็นอยู่ที่ 35.4 กับ .5 นะครับโอกาสกลับไปเทส 36 ได้เนี่ยคงต้องลุ้นหน่อยหนึ่ง นะถ้ายากเพราะว่ากราฟตอนนี้เนี่ยมันเป็นแบบขาเงินบาทแข็งค่อนข้างชัดเจนเลย
อืมค่ะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณพี่เต้มากนะคะที่ไม่แบ่งปันมุมมองไอเดียตลาดนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะทุกท่านคะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางวลTISCOต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะและเราจะนำความรู้ดีๆเรื่องเด่นประเด็นน่าสนใจมาฝากทุกท่านนะคะเวลา 16 นาฬิกาค่ะทุกวันศุกร์ผ่านทาง Facebook TISCO Security ค่ะและวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ